ปัจจุบันนี้ก็หาดูยากพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นหมุดหลักเขตของกรมรถไฟหลวงนะครับ แต่นี้ผมไม่แน่ใจนะว่า อ่ามันเป็น กรมรถไฟหลวงหรือว่าเป็นการรถไฟแล้วแต่ผมเดี๋ยวหา มีที่ขุดไหม ขอขุดดูนะ
โดนดินทับถมไปเยอะแล้ว
โดนดินทับถมไปเยอะ
ใช่
เอ่อเหมือนผมเห็นเป็นทอทหารว่ะ <laughs> คืออันนี้เป็นชัดเจนนะว่าเป็นหมุดหลักเขตของรถไฟแน่ๆแต่ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอ้าวไม้หักไปแล้ว
ใช่เปล่า ศิลาจารึกหรือเปล่า
<laughs> คือหาจันไม่ใช่แล้วอันนั้น
รูปทรงอาจจะคล้ายๆนะครับ
ใช่ครับ อันนี้คือผมจะพยายามขุด เพื่อจะได้เห็นนะว่ามัน เพราะว่าจริงๆนะหมุดแบบนี้นะครับก็ จะมีทั้งของยุคกรมรถไฟหลวงแล้วก็เป็นยุคของการรถไฟประเทศไทยนะแต่ตอนนี้ผมเห็นเป็นเหมือนทอทหารวะ ถ้าทอทหารก็คือเปลี่ยนเป็นการรถไฟประเทศไทยแล้วนะครับ
อืมใช่
มันเป็นหินนะ แล้วมันก็มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ่อ แต่ที่แน่ๆทรงมันไม่ใช่ลอลิงแน่นอน <laughs> ทรงมันไม่ใช่ลอลิงแน่นอน
ทอทหารใช่ไหม
เป็นทอทหารนะครับแสดงว่านี่เป็นหมุดหลักเขตของการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วนะครับซึ่ง
การรถไฟแห่งประเทศไทย อืม
เปลี่ยนมาใช้จากข้าราชการเป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ก็แสดงว่าหลักเนี้ย อ่าอาจจะมีอายุยังไม่ถึงร้อยปีนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่ามีการมาแก้ไขที่หลัง
อืม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญนะครับ นี่และที่สำคัญเนี่ยครับเขตยังเป็นคำสมัยโบราณอยู่เลยมีต่อเต่ากระลันเพิ่ม นะครับ
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็พาพี่อาร์ตมาเปิดอีกแม่อีกแง่มุมหนึ่งนะ ของ
ได้ความรู้นะครับจากน้องเฟนเดอร์นะครับ
ประวัติศาสตร์เส้นทางรถไฟสายใต้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางรถไฟสายใต้เนี่ยสร้างมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ แต่ว่า หมุดหลักเขตที่ผมเจอเนี่ยมัน อ่า มันเป็นรฟทแล้วนะครับ อาจจะเป็นของการรถไฟประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเจอที่ปากท่อตอนที่ไลฟ์สดอันนั้นเป็นรฟลนะครับ
อืมอันนั้น
ก็คือเป็นกรมรถไฟหลวงเลย
อันนั้นเก่าจริง
ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็น ยังไงก็มาชมกันได้นะครับก็ เดินออกมาจากย่านสถานีราชบุรีนิดนึงนะครับตรงมาเลยนะครับ
ตรงข้ามนะครับตรงข้ามสถานีนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เดินมาประมาณสัก สักแปดสิบเมตรได้นะครับถ้านับถ้านับจากทางประธานนะครับถ้านับจากทางประธานทางหลีกเราจะไม่นับรวมนะครับ
อ่าน่าจะได้อยู่
ครับผม
ก็เป็นความรู้ดีๆนะครับจากน้องเฟนเดอร์นะครับ
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามช่อง
ครับผม
พี่อาร์ตเนี่ยจริงๆต้องให้พี่อาร์ตก็แนะนำช่องผมนะ
<laughs> ผัดกันครับผัดกัน
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม อ่า ก็ขอบคุณน้องเฟนเดอร์นะครับ ที่พามารับชมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเดินกลับไปที่สถานีรถไฟนะครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมถามชาวบ้านเนี่ย อีกหมุดหนึ่งจะอยู่ในสุสานของชาวมุสลิมแต่ว่าผมไม่เข้าไปดีกว่า
อือฮึ
ไม่อยาก ไม่อยาก ทำผิดหลักเขา ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนของบ้านพักรถไฟนะครับ ซึ่ง
ใช่
ปัจจุบันจะย้ายไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะ
ตอนนี้ได้ทำการก่อสร้างแล้ว ซึ่งพี่ก็มีส่วนในการก่อสร้างด้วย <laughs> เนี่ยครับ เส้นทางที่จะเดินมาดูนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่จะมา
จะสังเกตได้ว่า เส้นทางจะตรงมาเลยนะครับ
อ่าเนี่ยครับ
ไปดูหมุดหลักเขตของ รฟทนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นรฟลนะแต่พอมาสำรวจจริงๆใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเห็นแค่เขตอย่างเดียวไม่เห็นรฟทชัดเจน
มาใกล้ชัดเจนเลย
ก็เลยเดาไปก่อน แต่พอมาสำรวจจริงมันเป็นของรฟทแล้วนะครับ
แต่ที่ปากท่อน่าจะเก่ากว่าแน่
ปากท่อเก่าแน่ครับ ถ้ารฟลคือต้องก่อนสองสี่เก้าสี่ครับ
ครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ขบวนด่วนพิเศษสามหนึ่งก็จะเข้าจอดนะครับ
ตอนนี้รอรีบ
ก็ขอบคุณน้องเฟนเดอร์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่นำเราไปรับชมนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย
สำหรับหลักเขตนะครับ
หายากเต็มทีแล้วครับหมุดหลักเขต
ใช่ครับผม
นะ
ครับ ก็ฝากรับชมช่องน้องเฟนเดอร์ด้วยนะครับจาก
ครับผม
Myfender
Myfender Family Channel ครับไปกดติดตามด้วย
ครับผม ได้ครับ
ครับผม
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ